สิ่งที่ได้ครับเป็นไปตามคาดครับนี่ครับ จะมีทั้ง สีเขียวและก็เป็น copper ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการผสมสีปลากัด อีกวิธีหนึ่ง คือเรื่องการดึงดึงยีนดึงยีนสี ก็คือ สีปลากัดที่ผมเคยพูดในคลิปเก่าๆก็จะเป็น ผมจะแบ่ง ในส่วนของผมเวลาผมทำปลากัดผมจะแบ่งเป็นสองสองเฉดสีสองฝั่งก็คือฝั่งสีเงากับสีด้านคือสีเงาพวกตระกูลสี metallic ซึ่งโจทย์ ผมต้องการ จะสร้างปลา อยู่สองแบบให้เกิดขึ้นในคอกเดียวกัน ก็คือต้องการ เป็น copper เป็น black copper สี black copper หนึ่งหนึ่งสีแล้วก็เป็นสีเขียว metallic หนึ่งหนึ่งสี ซึ่ง ถ้าใน เรื่องยีนสีที่คลิปเก่าๆที่ผมพูดก็คือยีนเด่นสุดก็คือ ยีนสีเขียว ด้อยลงมาก็คือเป็นสี copper ซึ่งถ้าเราจะทำปลาตามโจทย์ที่ผมต้องการก็คือ เป็น ปลาสีเขียวเนื้อดำ แล้วก็เป็น black copper black copper ก็คือเป็นสี copper แล้วก็เนื้อดำ พวกนี้ ต้นสายก็คือเนื้อดำก็คือต้องก็ต้องใช้สี สีดำของเนื้อก่อนเป็นต้องคัดเลือกปลาที่เป็นสีดำ ทั้งคู่ก่อนเป็นเนื้อสีดำทั้งคู่เพื่อสร้างเนื้อดำก่อนและทีนี้เกล็ด ผมต้องการเป็นสองแบบ ก็คือเป็นสองชุดไม่ใช่สองแบบไม่ใช่ตัวเดียวในในในนั่นคือตัวหนึ่งก็คือเป็นสี copper เลยอีกตัวนึงก็เป็นสีเขียวเลย ก็ต้องการสองชุดเพื่อต้องการมาพัฒนาต่อ วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การจัดเรื่องเกล็ด ผมก็เลยใช้ตระกูลพวก ผมใช้ตัวผู้ก็คือพวก Black Dragon Black Dragon ก็คือผมจะเอาชุดเกล็ดของเขา ความละเอียดของเกล็ด คือพวกประเภท พวกประเภทเกล็ดยก ถึงพวก Black Dragon พวกนี้ ส่วนหัวก็จะเคลือบมิดสวยงามเกล็ดที่หัวจะละเอียดเกล็ดที่ตัวก็จะเป็นพวกตระกูลเกล็ดยก ส่วนปลาเขียวผมมีต้นต้นสายของผมอยู่คือเป็นต้นสายดั้งเดิมที่ผมเคยพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นเป็นสายของผมเองซึ่งเป็นสีเขียวเป็นตัวเมียเป็นสีเขียวซึ่งเป็นตระกูล green metallic ซึ่งพัฒนามาหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็ยังพอยังพอมีหลงเหลืออยู่ซึ่งปลาชุดเนี้ยมันขาดสายไปแล้วคือสายผมขาดไปแล้วผมหยุดทำไปแล้วก็ เอาสายไปฝากไว้ที่เพื่อนพอดีเพื่อนเขาก็ยังพอมีอยู่ผมก็เอากลับมาเพิ่งสร้างมารุ่นนี้ที่ทำไปเป็นรุ่นที่สอง ทีนี้เรามาพูดถึงจากโจทย์ที่ผมว่าต้องการเกล็ดแบบมังกรคือเกล็ดแบบพวกตระกูล dragon แต่อยากได้สีเป็นแบบ black copper แล้วก็ต้องการสีเขียว อีกชุดหนึ่งแต่พวกเป็นพวกเกล็ดมังกรเหมือนกัน เกล็ดมังกรก็คือเกล็ดพวกตระกูล dragon แต่สีเขียวพวกนี้จะเป็นเนื้อดำสิ่งที่ได้ครับเป็นไปตามคาดครับนี่ครับ จะมีทั้ง สีเขียวและก็เป็น copper ครับ ซึ่งปลาก็จะเป็นสองสีนะครับนี่เป็นฝั่งสีเขียวหนึ่งตัว ฝั่งสีเขียวชุดหนึ่ง แล้วก็เป็นสี copper ชุดหนึ่งเดี๋ยว ช้อนช้อนมาดูก่อน นะครับ นี่ครับอ่า นี่เคยดู อ่า เป็นสี copper สว่างสว่างนะครับและส่วนสีเขียวก็เป็นสีเขียว metallic นี่ปลายังเด็ก อายุประมาณสองเดือนพวกนี้ปลายังเล็กมาก จะ ก็จะแบ่งเป็นสองกะละมังมีกะละมังนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็กะละมังนี้อีกอันหนึ่งกะละมังนี้สีก็เริ่มจะมาแล้ว ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะนั่นมีทั้งเขียวทั้ง copper ทั้งเขียวทั้ง copper ครับเป็นไปตามคาด ตามคาดการณ์นี่คือผลของการดึงยีนสีคือดึงยีนเด่นของสีเขียวให้ด้อยลงมาแล้วก็เพิ่ม สี copper ลงไปในยีนด้อยของสีขาวในฝั่งตระกูลสี metallic ครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ที่ผมทำก็คือผมจะใส่ สองตัวเนี้ย ผู้กับเมียเนี่ย Black Dragon กับ Green Metallic เอาเข้ากัน เพื่อให้เกิดเป็นสี copper หนึ่งชุดแล้วเกิดเป็นสี Green Metallic หนึ่งชุด ส่วนของสี copper ที่จะเกิดจะเป็นสี copper ที่ค่อนข้างจะสว่างอมไปทางทองคือเป็นสีทองเหลืองมันไม่เกิน copper ทีเดียวเป็นจะเป็นสีทองทองเหลือง ส่วน เจ้าสีเขียวก็จะเป็นสี เขียว metallic ซึ่ง จะ มีความเงางามเหมือนกับสีปีกแมลงทับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่าทำไมถึงผมตั้งโจทย์อย่างนี้พอโจทย์อย่างนี้มาปุ๊บทำไมผมถึงต้องเอาปลาสองสองสองอย่างนี้มาเข้ากันก็คือตัวผู้เป็น Black Dragon ตัวเมียเป็น Green Metallic หนึ่ง Black Dragon มันเป็นตระกูล สีที่พัฒนามาจาก copper แล้วก็ทำให้ด้อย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 ลงมาเป็นสัตว์เป็นปลาตระกูลสีเงา ส่วน Green Metallic พวกนี้ก็เป็นตระกูลสีเงาอยู่แล้วเอามาเข้ากันปุ๊บ เมื่อสีเงากับสีเงาเข้ากันก็จะเป็นปลา ฝั่งสีเงา เสร็จฝั่งสีเงาเสร็จ จะเกิดสี copper ได้ไงก็คือสีเขียวคือยีนเด่นสุด รองลงมาก็คือสี copper เมื่อเราเอาสีขาวเมื่อจาก copper ด้อยจาก copper ก็คือสีขาว อ่ามันจะเป็นสามชั้นนะเขียวเด่นสุดเป็นสีเขียวถ้าฝั่งไล่จากฝั่ง metallic นะเขียว เมื่อเขียวแล้วก็เป็น copper copper แล้วก็เป็นสีขาว แล้วเราเราคราวนี้เราก็มา ต้องการลด สีเขียวเพื่อเราต้องการจะสร้างสี copper ก็คือเอาสีขาวเนี่ยแหละเข้าไป เมื่อสีขาวเข้าไปในสีเขียวก็จะเกิดยีนด้อย ตัวที่มียีนด้อย จากสีเขียวก็คือเป็นสี copper เพราะว่าสีขาวมันด้อยมาอีกชั้นหนึ่งจาก copper ก็แสดงว่าเหมือนกับเราถ้าเราคิดเป็นคณิตศาสตร์ก็คือเหมือนกับ เอาเลขตัวหนึ่งสมมติสีเขียวมันคือเลขสาม สี สี copper คือเลขสอง สีขาวคือเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งเข้าไปลบเลขสองเลขสามโทษทีเอาเลขเอาเลขสามไปลบเลขกับเลขหนึ่งก็จะได้เลขสองออกมาก็คือเป็น copper อันนั้นก็คือนี่สมมุติเทียบเป็นวิทยาศาสตร์ให้ดูกันง่ายๆนี่คือการดึงยีนสี สิ่งที่ได้มาก็ได้ตามที่ผมคิด สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวที่สว่างขึ้นแล้วก็มีความเงางามมากขึ้นเพราะเราใส่เพราะเราไปลดทอน ของเขียวที่เคยเข้มขึ้นเราจะทำให้เสียสีเขียวนั้นอ่อนลง ส่วนที่อ่อนลงไปอีกก็เป็นจะเป็น copper ซึ่งเป็น copper ที่สว่าง สว่างกว่า copper ปกติเพราะว่าเราเอาสีขาวจากตระกูล Black Dragon เข้าไป ก็จะได้เป็น copper สายเลือดใหม่ นี่คือการดึงสี ดึงสีซึ่งปลาชุดนี้ก็จะได้เป็นสองชุด จะได้สองชุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือเป็นสี เป็นสีเขียวครึ่งหนึ่ง แล้วก็สี copper ครึ่งหนึ่ง เป็นครึ่งครึ่งเลย แล้วก็พวกเนี้ยเราก็มาไล่ F กันต่อได้เลยก็คือเอาเขียวเข้ากับเขียวเพื่อสร้างสีเขียวให้เด่นขึ้นแล้วก็เอา copper เข้ากับ copper เพื่อสร้างเป็น black copper ที่เด่นขึ้น เพราะปกติตอนนี้ก็เด่นเด่นแล้วสวยงามแล้ว คือต้องการให้สีให้เลือดนิ่งยิ่งขึ้นเพื่อให้เปอร์เซ็นต์เป็น copper และหลังจากนั้นต่อไปก็พัฒนาให้กลายเป็น copper ทั้งคอกแล้วก็เป็นเขียวทั้งคอก ส่วนก็ผมก็จะพัฒนาต่ออีกก็คือเอาพวกเขียวกับ copper สีเขียวตัวหนึ่งกับ copper ในตัวนึงในคอกนี้มาเข้ากันอีกเพื่อทำให้สีสว่างและก็ เงางามยิ่งขึ้น อันนี้คือ อีกวิธีหนึ่งเราต้องวิธีผสมปลากัดผสมสีปลากัดก็คือเราควรตั้งโจทย์ไว้ก่อนเมื่อเราตั้งโจทย์ปั๊บ เราก็มาตั้งสมมติฐานแล้วก็ทดลองทำ ผลที่ออกมา ก็จะเป็นตัวกำหนดว่า บอกว่าเรา สมมติฐานเราถูกหรือผิด มันชุดเนี้ยสมมติฐานถูกถูกต้องทุกอย่างตามที่ผมคิด ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ